ณ ที่นี้คือสถานบ้านความรู้ ณ ที่นี้คือที่อยู่แสนหรรษา ณ ที่นี้คือแหล่งอบรมจริยา ณ ที่นี้สร้างคุณค่าชีวิตคน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าห้า หมู่หนึ่ง ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสี่ คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คน บริหารงานโดย นายภัคพล นามจิรโชติ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางหยาดรุ้งงอนกิ่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และทีมบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ นางสุปราณี สุขธัญวัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสุนี มณีแสน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางณัฐกมล นามจิรโชติ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล และนายภูวนัย สุขธัญวัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน มีการดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนคุ้มครองเด็กอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน มีกฎเกณฑ์และมาตรการในการดูแลความปลอดภัย เพื่อป้องกันอันตรายจากบุคคล ทั้งจากภายในและภายนอกโรงเรียน มีการกำหนดแผนเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติล่วงหน้า มีการกำหนดบริเวณ เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย เช่น มีการกำหนดบริเวณที่อยู่ที่เหมาะสมให้กับนักเรียน ในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน ช่วงพักกลางวัน และหลังเลิกเรียน มีครูเวรคอยดูแลอย่างเหมาะสม มีการกำหนดบริเวณเฉพาะสำหรับผู้ปกครอง หรือบุคคลภายนอก และมีการกำหนดพื้นที่จอดรถ และจุดในการรับส่งนักเรียน มีการจัดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย ทั้งทางด้านกายภาพ บุคคล อาคารสถานที่ สนามเด็กเล่นและเครื่องเล่น ห้องน้ำ ห้องพยาบาล ระบบไฟฟ้า อุปกรณ์การเรียนการสอน โรงอาหารติดมุ้งลวด เพื่อป้องกันแมลงและพาหะนำโรค เพื่อให้นักเรียนได้มีอาหารและเครื่องดื่มที่ปลอดภัย รวมถึงการไม่มีจุดลับตาในพื้นที่โรงเรียน เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายกับนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้และทักษะให้กับนักเรียน ในเรื่องความปลอดภัย ทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อม อุบัติเหตุ ภัยพิบัติ บุคคล และสุขอนามัย เช่น กิจกรรมตัวฉันเป็นของฉัน กิจกรรมป้องกันการรังแกกัน กิจกรรมการรณรงค์สวมหมวกกันน็อก กิจกรรมเพศวิถี กิจกรรมครูแด กิจกรรมสุขบัญญัติ และกิจกรรมลูกเสือจราจร นอกจากนี้ยังมีการสำรวจจุดเสี่ยงอันประกอบด้วย อาคารเรียน ห้องน้ำ ห้องพยาบาล โรงอาหาร ประตูโรงเรียน รั้วโรงเรียน ระบบไฟฟ้า จุดลับตาที่เป็นจุดเสี่ยง สนามเด็กเล่น และเครื่องเล่น สนามกีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมีครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เข้าร่วมในการสำรวจจุดเสี่ยง และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ วางแผนดำเนินการป้องกันและแก้ไข อีกทั้งยังมีการจดบันทึกการเจ็บป่วย และบันทึกการบาดเจ็บ ทั้งแบบอุบัติเหตุและจงใจ และมีการนำข้อมูลการบันทึกการบาดเจ็บและเจ็บป่วย มาวางแผนเพื่อวิเคราะห์แผนดำเนินการป้องกันและแก้ไข โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน มีโครงสร้าง ระบบกลไก และผู้รับผิดชอบในการบริหารจัดการเรื่องความปลอดภัย ด้านสิ่งแวดล้อม และบุคคล โดยจัดทำโครงสร้างการบริหารจัดการความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมและบุคคลในโรงเรียน ทั้งระดับนโยบาย ระดับประสานงาน และระดับปฏิบัติ มีการวางแผนการดำเนินการ การกำกับดูแล การติดตามและประเมินผลความปลอดภัย ด้านสิ่งแวดล้อม และบุคคลในโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นักเรียน และบุคลากรในโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน ไม่มีการใช้ความรุนแรงต่อกัน ซึ่งโรงเรียนมีการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้ความรุนแรง ระหว่างครูและบุคลากรในโรงเรียนกับนักเรียน และระหว่างนักเรียนกับนักเรียน โดยครูและบุคลากรในโรงเรียนไม่ใช้ความรุนแรงกับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ ทักษะให้กับครูและนักเรียน ในเรื่องการสร้างระเบียบวินัย การพัฒนาการด้านอารมณ์ และการใช้วินัยเชิงบวก โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน มีระบบการคัดกรอง เฝ้าระวัง การดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยครู ผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จะทำงานร่วมกันในการเฝ้าระวัง ดูแล และคุ้มครองนักเรียน มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ตามมาตรฐานโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ในประเด็นด้าน สุขภาพกาย สุขภาพจิต ด้านสังคม สติปัญญา และปัจจัยเสี่ยง ที่ทำให้นักเรียนไม่ปลอดภัย มีการประเมินปัจจัยเสี่ยง และความต้องการการช่วยเหลือของนักเรียน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการทำงานเชื่อมโยงกับเครือข่ายการช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน หรือเครือข่ายสหวิชาชีพในพื้นที่ ได้แก้ปัญหานักเรียนตามรายกรณีตรงกับความต้องการ กรณีตัวอย่างเช่น เด็กหญิงรุ้ง นามสมมุติ อายุ สิบสาม ปี ป่วยเป็นมะเร็งสมอง เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนอายุ เก้า ขวบ ตรวจพบก้อนเนื้องอกขนาด หก เซนติเมตร ทางโรงเรียนจึงได้หาทางช่วยเหลือ โดยประสานขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลาดตะเคียน และผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลลาดตะเคียน บริษัทต่างๆ รวมถึงเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง ได้ให้การช่วยเหลือในเรื่องเครื่องอุปโภค บริโภค และเงินบริจาคในการใช้ชีวิตและรักษาร่างกายของนักเรียน กรณีเด็กชายเอ นามสมมุติ อายุ สิบสี่ ปี ได้ศึกษาที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ครอบครัวของเด็กชายเอ มีฐานะยากจน มีสมาชิกครอบครัว หก คน ประกอบด้วย บิดา และมีพี่น้องของนักเรียนจำนวน ห้า คน เด็กชายเอ เป็นบุตรคนที่สอง เป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน จึงจำเป็นต้องไปช่วยพ่อทำงานรับจ้าง เพื่อหารายได้เสมอ ทำให้ผลการเรียนของเด็กชายเอไม่ดี มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการมาโรงเรียน อีกทั้งสภาพบ้าน และสภาพแวดล้อมโดยรอบไม่ถูกสุขลักษณะ นักเรียนมีสุขภาพไม่แข็งแรง โรงเรียนจึงได้ประสานงานกับทีมตำรวจช่างสภ.สระบัว และผู้นำชุมชน ได้ช่วยซ่อมแซมบ้าน ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้มีความแข็งแรงและปลอดภัยยิ่งขึ้น โรงเรียนได้ให้ความช่วยเหลือด้านค่าอาหาร ให้รับประทานข้าวกลางวันฟรี และค่าน้ำมันในวันที่นักเรียนมาโรงเรียน นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากผู้ที่ใจบุญ ได้มอบข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องนุ่งห่ม รวมถึงเงินบริจาค ทำให้นักเรียนสามารถกลับมาเรียนได้ตามปกติ เด็กหญิงบี นามสมมุติ อายุ สิบสี่ ปี ได้ศึกษาที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน ปัจจุบันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในช่วงที่ผ่านมา เด็กหญิงบีขาดเรียนบ่อย ส่งผลให้เวลาเรียนน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม่มีสิทธิสอบ ประกอบกับนักเรียนมีแฟนหนุ่ม ทำให้ความรักสำคัญมากกว่าการมาเรียน ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ และครูประจำชั้น ได้พูดคุยกับเด็กหญิงบี ถึงเหตุผลต่างๆ และโน้มน้าวใจ ทำให้เด็กหญิงบีกลับมาเรียนอีกครั้งได้สำเร็จ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน มีการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างครูกับผู้ปกครอง และผู้ปกครองกับนักเรียน ครูกับชุมชน และองค์กรในท้องถิ่น โดยทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม ช่วยกันส่งเสริมพัฒนานักเรียนตามพัฒนาการทั้งห้าด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และครอบครัว ร่วมกันส่งเสริมเพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความประพฤติที่เหมาะสม จัดให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย เช่น การจัดนิทรรศการส่งเสริมความรู้ให้นักเรียนและผู้ปกครอง การจัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง จากการที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน ได้เข้าร่วมเป็นเครือข่ายโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ตั้งแต่ปี พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ได้มีการนำนวัตกรรม ที อาร์ Clip Model มาใช้ในการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เหรียญทอง ระดับภาค อีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการศึกษาดูงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้กับโรงเรียนต่างๆ อีกมากมาย